พี่แท็บเคยมีประสบการณ์แบบถูก feedback เราไม่มั่นใจเลยไหมคะ
คืออย่างที่บอกบาง feedback เนี่ยเวลาเราฟังเราจะอึ้งไปเลยนะเราจะรู้สึกว่าโห
อืม
คือความรู้สึกปกติของมนุษย์อ่ะมันจะรู้สึกไม่พอใจก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองพิจารณาดูดีๆเนี่ยเราก็จะพบว่า
อืม
โดยส่วนใหญ่ feedback อยู่ใน setting ขององค์กรเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็น feedback คุณภาพดีต้องใช้คำนี้คือ
ใช่
feedback มันมีหลายแบบนะคือบางอย่างเราเรียก noise คืออย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างสมมุติว่าเราโพสต์คลิปใน YouTube แล้วคอมเมนต์ในนั้นนะมันจะมีคอมเมนต์ที่แบบ คือมันจะมีมนุษย์โลกที่เฮงซวยต้องใช้คำนี้นะคือไอ้พวกนี้เราก็จะไม่สนใจไง
อ่า
แต่ว่าเราต้องแยกให้ออกว่าไอ้คนที่เฮงซวยกับคนที่เขา feedback ด้วยความหวังดีเป็นยังไง
อืมใช่
feedback จะลบแค่ไหนก็ตามถ้ามันมาจากความหวังดีถือเป็น feedback ที่ดี
ค่ะ
แต่ feedback มันจะมีไอ้พวกเฮงซวยเนี่ยเราต้องตัดทิ้งเรียกว่า noise เราก็ไม่ต้องสนใจไปนะอันนี้เป็นคือถ้าเราไปสนใจทุกอย่างเนี่ยจะตายเอานะ
อืม ค่ะใช่
แต่ feedback ในองค์กรส่วนใหญ่มักจะคุณภาพดี
อืม
noise ไม่ค่อยเยอะถ้า feedback ในองค์กร noise เยอะแปลว่าเรารับคนมาผิดละ
ใช่
แปลว่าเรารับคนเฮงซวยมาทำงานนั่นเองนะคือเราเพราะฉะนั้นเนี่ย feedback ในองค์กรไม่ควรมี noise เยอะมันควรจะเป็นคุณภาพดี 95% เวลาเราฟังแล้วเนี่ยก็ให้รู้ว่านี่คือของขวัญ
ค่ะ อืม อืมค่ะจริง
แม้ว่าจะทำใจยากหน่อยก็ตาม
จริงแต่จริงนะพอคือปกติอะส่วนตัวเลยอะเคยแบบได้แต่ feedback ดีๆไม่ค่อยได้ไม่ดีตอนนี้ก็มีคือไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบเอ้ยกลับมาคิดว่าเราควรจะมีทักษะการฟังมากขึ้นและการพูดให้น้อยลงเนี่ยตอนนั้นรู้สึกก็ช็อกๆนิดนึงนะแบบแต่ว่าต้องวางอะ
มัน เราช็อกทุกคนแหละแต่ว่าในที่สุดแล้วสักพักนึงปล่อยไปสัก
ต้องวาง
2-3 วันเราจะรู้สึก
ใช่ว่าแบบเอ้ยดีนะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนกล้าในการให้ feedback กันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่อย่างที่ศรีจันทร์เนี่ยมีการทำยังไงให้เรื่องการ feedback เป็นเรื่องธรรมดาไหมพี่แท็บ
ก็มีพี่นัดปกติก็พยายามจะบอกทุกคนแต่ว่าคืออันนี้มันเป็นคือเราก็ไม่ลงไปดูแบบถึงขนาดว่าต้องเช็คก็ต้องทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราก็ไว้ใจ
อืม ค่ะ หัวหน้าทีม
ทีม lead ใช่ไหม โอเคบางคนก็ไม่ได้ทำหรอกจริงๆอ่ะก็พยายาม
ค่ะ
encourage ตัวพี่เองพี่ก็ทำค่อนข้างจะต่อเนื่อง นะ อย่างน้อยๆสุดเนี่ยเดือนละครั้งหนึ่งต้องมานั่งคุยกันอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
ที่แบบนั่งคุยกันเฉยๆอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งสำคัญมาก feedback อันหนึ่งที่สำคัญมากคือ
อืม
ถ้ารู้สึก รับฟังอะไรมาแล้วรู้สึกแบบหงุดหงิด ต้องเงียบ
เออ
คือต้อง
อย่าเพิ่งสวน
คืออย่าเพิ่งสวนถ้าสวนปุ๊บมันจบเลยมันก็จะกลายเป็น feedback session ที่คนไม่อยากพูดไม่ค่อยอยากมาก็อย่าเพิ่งสวนต้องค่อยๆเพราะหลายครั้งเนี่ยเราอยากจะสวนก่อน
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเราเงียบเราฟังเราไปตกผลึกก็สัก 2-3 วันเราจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย
อืมจริงค่ะ
หลายอย่างที่เกิดขึ้นในองค์กรไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ศรีจันทร์เองก็เกิดขึ้นมาจาก feedback ของคนข้างในนี่แหละ
อืมจริงการ feedback อ่ะอย่างที่ Mission อ่ะที่พยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติแล้วกันคือไม่ได้แบบเอ้ยทุกวันมีอะไรแต่มันจัดเป็น session แต่จริงๆอ่ะการ feedback ก็ควรจะนัดแบบเจอหน้ากันเราจะได้เห็นท่าทางสีหน้าแววตาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีช่วงหลังถ้ามันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยออนไลน์ประชุมเหมือนเราประชุมรีวิว
ใช่
OKR กันแล้วก็ตอนท้ายก็เป็นแบบ feedback เลยซึ่งปกติแล้วจะให้แต่ละทีมพูดว่าตัวเองแบบ health check เป็นยังไงไอเดือนที่แล้วอะค่ะก็คือเรียกเลยว่าอ่ะทีมนี้ ไม่ต้องพูดนะฟังแล้วก็ให้แต่ละทีมแบบพูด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 ว่าแบบมีอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งทุกคนรู้สึกว่ามีการคิดวิเคราะห์แล้วก็เรียบเรียงมาดีแล้วใน Lark อะค่ะตอนนี้มันมีแบบจับเวลาเหมือนแบบจับเวลาใน session ว่าอ่ะให้บอกคนละ5นาที5นาทีอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็น session ที่ดีมากพอลองทำมาทุกคนเหมือนให้ feedback ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นปกติอะแล้วมันก็จะรู้สึกธรรมดามากเลยว่าอ๋อคือมันคือความหวังดีที่ตั้งใจให้งานมันดีไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม